แครอทแครอทแครอทสุดเจ๋งบำรุงสายตา โอ้โห ใครชอบทานแครอทแล้วรู้ว่าบำรุงสายตากดหนึ่งค่ะ ใครไม่ชอบเลยมันไม่อร่อยเลยกดสองค่ะ วันนี้พี่ปลาบอกเลยว่าแครอทสุดเจ๋งสามารถบำรุงสายตาเราได้ อุ้ยทำไมบำรุงได้ เพราะแครอทมีเบต้าแคโรทีน มีวิตามิน เอ มีลูทีน ซึ่งบอกเลยว่าออกฤทธิ์ในการดูแลสุขภาพดวงตาของเราทำให้กระจกตาของเรานี่ใสปิ้งเลยค่ะ ป้องกันโรคต่างๆในดวงตา แล้วก็ป้องกันตาบอดกลางคืน ซึ่งเรารู้เลยว่าอาการตาบอดกลางคืนจะทำให้เราเห็นภาพต่างๆไม่ชัด และลูทีนยังช่วยเสริมสร้างการทำงานของจอประสาทตาบอกเลยว่า จะป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อม โอ้โห ถึงตอนนี้ละ เราคงอยากจะทานแครอทกันแล้ว อย่าลืมหาแครอทมารับประทาน แครอทสุดเจ๋งบำรุงสายตาของเราได้ แน่นอนค่ะ กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา ไอ